สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official ครับ มาพ้อกันในคลิปนี้ครับ กับบรรยากาศอยู่ที่บ้านริมบึงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ อยู่ที่บ้านริมบึงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับช่วงเวลาช่วงเย็นๆ ครับ ตอนนี้ พ่อใหญ่ยิ้มไปไสแบงค์ ฮะ มาพร้อมหมู่โตบ่ล่ะ ตุ้ยก็ไปนำแม่ แสดงว่าไปรับงานกันเบิดตัวนี้ บ่ทันได้มาติวะ
มา เพิ่นออกมาแต่บ่าย 2 พุ้นเลย
รับงานไสเพิ่นว่า
อันไหน
เพิ่นไปรับงานไส
บ้านด่าน
บ้านด่าน บุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์
บ้านด่าน
อำเภออยู่ท้ายของศรีสะเกษ
ศรีสไล ราศีสไล อ๋อ เอา ช่างติดอะไรเนาะช่าง เอา
มาแล้วจ้า
อะไร เสียงเจียวเจียวเซลเซล
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
มาอะไร
อะไรคืออะไรอ่ะ
มาจากไหน มาจากที่ไหน
นี่ดูชื่อ
ไหน
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 เอา
ผู้ใหญ่บ้านห้าถุง
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5
ผู้ใหญ่บ้านห้าถุง
อะไรห้าถุง
เอา
เอา ทำไมมีผงอะไร
ผงพิเศษจากสวรรค์
เอามาเพื่อ
มาโคเล โคเล โคเล และทอด
ถ้าโคเลภาษาอีสานเขาเรียกว่าคน
คน ใช่ค่ะ คน
โอ้ เจ้าก็ฮู้จักภาษา คำว่าโคเลเนาะ
รู้จักค่ะ
โอ้ เจ้าก็เป็นคนใต้ คนใต้ก็รู้จักภาษา
น้องซวยนะ
เออ
มาแล้วแหนมเอ็นข้อไก่
ได้กินแล้วเว้ย
แต่ว่า
อะไร
เก็บไว้พรุ่งนี้ค่อยทอด มันจะเป็นพอดี มันจะกำลังอร่อยเหมือนหนุ่มโจบอก
เอา
อันนี้หนูทำสดๆ ไง หนูเพิ่งทำสดๆ
วัตถุดิบคืออะไร
สด เอ็นข้อไก่
แล้วก็
ข้อไก่
มีแต่ข้อไก่
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรอีก
บอกไม่ได้ได้ไหม มันเป็นสูตรเราอะ
เอา สูตรก็บอกนิดเดียว บ่กรอบดอก บ่กรอบดอก
สูตรในแหนมก็ข้าว
เออ
กระเทียม เกลือ และอีกสามอย่างไม่ขอบอกค่ะ
โอ้ย เก็บไว้เป็นความลับข้างนอกเจ้าเนาะ
เพราะมันเป็น อันเนี้ยแป้งยังไม่บอกเลย
รับพิเศษบ่นี่
อะ
รับพิเศษเลยไหม
รับเลย พิเศษเลยเหรอ เมื่อคืน
คุยกันว่าไงเมื่อคืนนี้ พูดมาเลย
ลืมแล้ว
นั่น
เมื่อ อ่ะ ต้องเก็บ 450 ผู้ใหญ่บ้านมัดจำมา 50 บาท
เออ
คุยไม่เอา ช่วงโปรโมชั่นสำหรับผู้ใหญ่บ้านมานะชัยคนเดียว
โอ้ เดี๋ยว เป็นช่วงพรีออเดอร์
ของผู้ใหญ่บ้านมานะ
พรีออเดอร์ไหมเนี่ย เหมือนกาแฟเสด็จ
ปะได้ไหม พรีออเดอร์เลย ปะเลย
เอา ถ้าซื้อห้าชิ้น
จริงอ่ะเอางี้
เอาสมมติว่าเอาเริ่มต้นก่อนถ้า1ถุงเท่าไหร่
ปกติ1ถุง100 บาทค่าจัดส่ง50 บาทถุงต่อไป10 บาท10 บาท10 บาท
ราคาใช่ไหมราคาต่อถุง10 บาท
ไม่ใช่ค่าส่งอันนี้ค่าส่งนะคะ
โอ้นึกว่าราคา
ถ้าสมมติสั่ง10ถุงค่าส่งก็จะ140ก็ถุงบวกถุงละ10 บาทนะคะ
เออ
บวกถุงละ10 บาท10 บาทอย่างเงี้ยสมมติ5ถุง
อืม
ค่าจะส่งถุงแรก50 บาทถุงต่อไปก็ 10 บาท10
อืม
บาท10 บาท10 บาท
อืม
แต่ทีนี้เหมาจ่ายเลยสั่งกี่ถุงก็ได้ค่าจะส่งแค่50 บาทเท่านั้นณตอนนี้
ช่วงโปรโมชั่นหรือ pre-order
โปรโมชั่น ใช่ค่ะถูกต้องนี่
เอาอย่างผมว่า
แต่ อันนี้ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่บ้าน5ถุงปกติมัน500มันจำมาละ50 บาทเหลือ450อ้าวกันเองเลย
ตอนนี้
เหลือ400ถ้วน
โอ้ตบมือ
ลดให้ 50 บาทตบมือ
<laughs> เอา
อ่ะโอนเลย
อะไรตบมือ
โอนฮะจ่ายสดไหม
เดี๋ยวดูเงินสดก่อน
ตรงเวลาแล้วเนี่ยตรงเวลาแล้วเนี่ยตรงเวลานะ
เอาส่งหมายเลขบัญชีมา
ได้เลยพาด
เอาแม่บอกเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านมีเงินอยู่แค่159 บาทในบัญชีเขาบอก
<laughs> มันเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ไลฟ์สดอยู่ที่บ้านครูเอเอาไปมีคนถามครูเอไปหรือยังครูเอไปยังหนูก็เลยตัดสินใจโทรหาผู้ใหญ่บ้าน อยากถามอันนี้คือข้อสงสัยขอร้องให้หนูถามหน่อย
เอา อะไร ถามเลยถามมาเลย
เพราะว่าหนูไลฟ์สดอยู่หนูก็เลยบอกเดี๋ยวรอโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านซิมีแต่คนเรียกร้องว่าไปส่งของหรือยังไปส่งของหรือยังอยู่นั่นแหละ เป็นร้อยคนอ่ะเป็นร้อยคนเลยเข้ามาคอมเมนต์มีแต่ไปส่งของหรือยัง อ่ะจะบอกให้นะ กี่โมงคะหนูทักไปหามเนาะวันนี้เนาะมาตอนบ่ายเนาะ
อืม พูดมาเลย
โทรหาด้วยนะคะ แล้ววันนี้หนูโทรไป สายไม่ว่างติดสาย แล้วผู้ใหญ่บ้านก็พิมพ์กลับมาอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
อะไรวะ
แล้วอาบน้ำเพิ่งอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแล้วโทรไปสายไม่ว่างมันคืออะไรอยู่ในห้องน้ำอ่ะ อ๋อเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำ
<laughs> นั่น อะไรจะ
หรือว่าทำอย่างนี้อยู่
มาแกล้งผู้ใหญ่บ้านอะไร
ไม่ได้แกล้ง
อะไร อะไร
ฮัลโหลว่าไง
อะไร
สระผมล้างตัวไง
นั่นครูเอ นิสัยไม่ดีเลยจะมาแกล้งหัวหน้า
อ้าว
ไม่เอาไม่ใช่ คืออย่างนี้ตอนที่ครูเอแชทมาหาผมน่ะ
ฮะ
ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว
อ๋อ
แต่ผมย้อนหลังไปเฉยๆว่าอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าตอนนั้นคือโหลดคลิปอยู่
อ๋อ
เอามันก็เป็นความจริง
อ๋อ
อะไรเอ๊ะต้องเลย
ก็เลยงงไง
ลงไปช่วยกันเว้ย
ก็เลยงง
งงอะไร
คนก็เลยงงเข้ามากดงงหมดเลย เอ้ยพี่น้องผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
นั่น
อาบน้ำเพิ่งเสร็จแต่ครูเอโทรไปติดสายอยู่แล้วก็เพิ่งทักมาบอกว่าเพิ่งอาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วจังหวะที่ครูเอโทรไปผู้ใหญ่บ้านอยู่ในห้องน้ำแล้วทำอะไรหรือเปล่าคุยกับใครหรือเปล่า
ไปทำอะไรไม่ได้ถือเข้าไปถือไม่ได้กลัวโทรศัพท์ตก
อ๋อ ความหมายหนูนึกว่าอาบน้ำอยู่แป๊บนึงอาบน้ำอยู่เด้อสินึกว่าคุยกับใคร
ไม่เอา นั่น มาแกงนี่แกงผู้ใหญ่บ้านโดยตรงเดี๋ยวบอกรถเมล์เลย
ไม่ได้ ไม่เอา
ครูเอมาแกงพ่อ
ไม่ได้แกล้งอันนี้พูดถึงความเป็นจริงก็เลยมันสงสัยเขาก็เลยสงสัยกันหมดเลย
ไม่เอา ตอนว่าแสดงว่าตอนนั้นไลฟ์สดจริงๆอ่ะ
ไลฟ์สดจริงๆทำ
ไลฟ์สดอยู่
โอ
แหนมไลฟ์สดทำแหน้ม
อีหยังวะ
ไลฟ์สดทำแหนมแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกมาแล้วว่าคือ อาบน้ำเสร็จแล้วคือเพิ่งมาพิมพ์ตอนหลังเพิ่งมาเห็นตอนหลังใช่ไหมอ๋อ
ก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จเพราะว่า
อ่ะ ทีนี้โล่งใจแล้วโล่งใจแล้ว
ไปไลฟ์สดบอก FC กลับคืนเลย
เอาอย่างนี้
มาได้
FC ที่จะดูช่องผู้ใหญ่บ้านคงจะได้ยินทุกคนเพราะว่าทุกคน100 กว่าคนนะเข้ามาบอกว่าไปส่งของหรือยังไปส่งของหรือยังไปส่งของหรือยัง
อย่าเข้าใจผิด
แล้วมีการบอกครูเอว่า ผู้ใหญ่บ้านจะมีเงินให้ไหมในบัญชีเขามีร้อยเท่าไหร่นะ
159 บาท
159 บาท
อย่าลืมว่ามายืนอยู่มุมนี้มันมีแค่159 บาทนะถ้ายืนมุมนี้
ฮะ
อ้าวแม่
เดี๋ยว
ทุกวันรถเมล์มาก็มีจริงนะ159 บาทมีแค่นั้น
159 บาท
เอา
เปลี่ยนมุม
อะไร
ผู้ใหญ่บ้าน
อ้าวเปลี่ยนแล้วนี่
โอ้ โอ้ เปลี่ยนมุมเลยวะ
บ้านสาวน้อย
โอ้ถ้ามุมนี้มันมีเป็นแสนอยู่นี่
โอ้ยเลิศอ้าวเลิศ
<laughs> เลิศเลิศ
เมื่อกี้บอกมีเท่าไหร่นะ เป็นแสน
เอา
ถ้ามีเป็นแสนงั้นเหลือ 450เหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยโอ้พูดเรื่องใหม่พูดเรื่องใหม่ พูดเรื่องใหม่อะ
งั้น450เหมือนเดิม
เอาส่งบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้
โอเคเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาซิเอฟโทรศัพท์มาซิโทรศัพท์มาซิเร็ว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 ทุกคนต้องเห็นเหมือนกันทุกคน
ได้
ให้ผมเป็นพยานด้วยไหม
แม่เนี่ย
เอา
โอ้
มี
มาเอา
เป็น
พยาน
มาไงโอ
อดีตผู้ช่วย
พ่อเป็นพยาน
้เอาผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อขอบคุณค่ะ นี่อดีตผู้ช่วยพ่อผู้ช่วยครับ
ครับสวัสดีครับ อยากถามมาคุณพ่อเขาเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวคุยกันเนาะแป๊บเดียวขออนุญาตเดี๋ยวคุยเรื่องแนมอินขอไก่แป๊บเดียวเดี๋ยว
โอ้ครับครับเอาครับเชิญเชิญเชิญ
คุยกัน นะครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อมาช่วยหนูเป็นพยานนะคะ
เอาย่ำผมยังซื้อน้ำมูโจขายย่ำเลยขาย
นั่น
นะโอ้ยขอบคุณค่
เห็นไหม ปาน
ขอบคุณ
ะ
เอา
ครับ
ไปซื้ออุดมย่ำอยู่เลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว5 นาที
เนี่ย
ผมอยู่
คุณ
ส่ง
โมเก้า
พ่อเราอุดหนุนเนี่ยเดี๋ยวนี้
แล้ว
ผมอยู่โมเก้า
ออกงานกันนึกว่าอะไรบ่ได้เฮ็ดแล้วครับ
ผม
นี่
ส่งมาถ่าย
กับคุณพ่อเขาสนิทกันกับคุณพ่อ
โอเค
โอ้
สงกรานต์
ถ่ายรูปไว้แล้ว
ครับ
กับพยาบาล
แคปไว้แล้ว
ขอบคุณหลายๆครับผม
เพิ่นรู้จักครับผมเพิ่นรู้จักผมดี
แคปไว้แล้วแคปไว้แล้วโอเคไม่เกิน10
เนี่ย
นาทีโอนเลย
อันเนี้ย
อย่าเพิ่งไปก็นั่งอยู่ตรงนี้รอ
ไม่เกิน
ให้รอ
รอไม่เกินนี่หมดไป1
10ไม่เกิน
นาทีแล้ว
โอเคค่ะได้เลยอันนี้ให้ไปแช่เก็บไว้ให้ที่บ้านไหมฮะ
กินพร้อมกินไหมเนี่ยพร้อมเสิร์ฟไหมเนี่ย
จริงๆอ่ะหนูอยากให้กินพรุ่งนี้
เขาเพิ่งทำ
โอ้ใช่ใช่ไม่ต้องพูดนะครับ
เพราะเราทำสดๆให้ตอนเช้าใช่ค่ะ
มันไม่อยู่ครับมันไม่
มันยังใหม่อยู่อยากให้แบบพรุ่งนี้กำลัง
พอดีเลย
เอาอย่างนี้ ผู้ช่วยเคยลองไหมครับ
ยังครับ
บ่ลองแบ่งให้ลอง2 ถุง
นี
จบเลยครับใจ้
นะโอ
่
ดี
ย
ปรบมือ
เอาครับ เอาให้ไป
เอาให้ไปร่องอ่ะ
ให้ไปลองชิม
ลอง ให้ลองชิม
โอ้ตัวนี้ให้พี่ก่อนดิ
บ่ได้ให้ซื้อ
ว่าเอาสิคันร่องติดแล้วผมสั่งมาให้บ้านซื้ออุดหนุนเนาะ
ให้กิน นั่นของแท้นะเอาปาด
ขอบคุณครับขอบคุณ
เอาโอ้ย
ปาดเจ้าขึ้น
ว่าเพิ่นมีน้ำใจพยาบาลเพิ่นโฆษณาเพิ่นผมกับเพิ่นเรื่องกันที่แย่กันดีครับ
โอ้เอาพูดละ
อะไรอ่ะ
ตื่นตันดัง
ปาดเอฟเป็นไง
โอ้ตื้นตัน
พ่อใจ
เอาถุงเดียวเลยพระพยาบาล
โอ้หน้าแดง
ห้าเอาสองหาพ่อสอง
บอกเพิ่นให้สองแล้วเพิ่นบอกเอาถุงเดียวถุงเดียวก็ได้
ให้สองเลยเพราะ
ก็ตื่นตัน
ไม่ถุงเดียวครับ
เดี๋ยวหนูแกะให้เลยเดี๋ยวหนูแกะให้เลยเอาแกะ
มันจะมากเกินไปไง
เอา
อยากถาม
จะให้ไปลองชิม
ครับอยากถามไม่พอเขาเป็นไงผมลุงโจผมบอกได้ผมไปคอมเมนต์เล่าอยู่ว่าคุณพ่อลุงโจฮะคุณพ่อเขาหายไว้ผมทั้งกดนั่นให้เล่าแหละลุงโจเพิ่นทราบเหนื่อยกับหมอลำทั้งเหนื่อยไปดูคุณพ่อพนมาผมละสู้สู้ครับฮะ
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ เสร็จตอนนี้แหละผมสิไปเยี่ยมเล่านะครับเสร็จจากนี้ไปแล้วก็จะไปทำพิธีการอยู่หมู่เก่าแป๊บเดียวแล้วก็ไปเยี่ยมได้เวลาพอดี
เสีย ครับผม อ๋อ เสียต่อยแล้วกันนั่นอยู่ผมกับขอไปเบิ่งกัน
ครับผมครับ เอาใส่ถุงให้พ่อแล้ว
เอาถุงเดียวบ่เอาถุงเดียวถุงเดียว
ฮะ
บ่เอาถุงเดียวนั่นน่ะ
โอ้
ผมขอถุงเดียวอะไร
โอเคค่ะ
เอาครับ
มันหลาย
บ่เป็นหยังสัน
อันนี้เด้อพ่อแม่บอกด้วยว่าวิธีการทอดยังไงบอกพ่อหน่อย
อันนี้แป้ง อันพ่อเปิดถุงนี้แล้วพ่อแป้งจากสวรรค์ของหนู
ครับผม
โอ้
แป้งอะไรนะ
อะไรนะ
แป้งจากสวรรค์
ไม่ใช่เอามาแต่นรก
แหนมเอ็นข้าว เดี๋ยวแหนมเอ็นข้าวไก่บ้านดาวดูโลโก้
ดูโลโก้
มีข้าวเป๊ะค่ะ
ครับผมโอ
เ
เดี๋
้
ขาทำจริงจัง
ยว
เขาทำจริงจังค่ะ
โอ
อืม
้
แป้งจากสวรรค์ที่ขอมาจากเบื้องบน นี่
โอ้ยวันแปลมาแต่นรกนะ
เทใส่กันโคเลค่ะ
ไม่ใช่มาเอามาจากแป้งปาหน้าน้ำหวานนะ
ไม่
ไม่พ่อถามก่อน
ว้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขามาถามก่อนโค
แน่นอน
บ่แมนบ่แมนครับบ่แมน
เลถ้าพ่อเรียกคนคนอันเดียวกันไหมทับศัพท์
อันเดียวกันค่ะอันเดียวกันค่ะ
โคเลกับคนมันทับศัพท์มัน
โคเลกับคนคนอันเดียวกัน
พอดี
โอ้
ค่ะ
หูจักฮอดเขาว่าโคเล่ไหมขนาดมาแต่ภาคใต้เจ้าคิดเบิ่งเอา
ครับผม อ้าวอยู่จังหวัดอะไรครับ
มาอยู่อีสาน
หนูอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเป็นคน
อ๋อประจวบเป็นด่านแรกชุมพรประจวบเนาะประจวบด่านแรกครับ
ถูกต้องค่ะประจวบแล้วก็ชุมพร
โคเลโคเล
ผมเคยไปอยู่กระบี่
อ๋อกระบี่ค่ะ
ไปอยู่โดนขึ้นซึนามิแหละไปอยู่อ่าวพะนางนั่นแหละเกาะพีพีนั่นแหละ
ค่ะค่ะก็เลยกลับมา
ผมกลับมา1 เดือนมันโดนขึ้น ตามหลังผม
พ่อพอจะฟังภาษาเขารู้เรื่องไหมคะภาษาภาคใต้
ใช่กับคล้ายๆว่าอีสานแหละภาษาไทยคล้ายๆกับอีสานนี่แหละครับ
อ๋อ พ่อพูดได้สักหน่อยไหม
บอกว่าได้ครับอ๋อ
อ้าวบ่ได้อยู่
ช่วย
ผมเสื้อนะน้องนะ
น้องความช่วยนะน้อง
ผมก็พูดได้
ฮะไหน
ใต้
อ่ะ อันนี้เป็นมุก
เอาจบ
อันนี้พยาบาลเล่นมุกเลย
แล้วอ้าวโอเคบัญชี
ให้ไปแล้ว
ส่งยัง
ส่งไปแล้วเรียบร้อย
หมดไปแล้ว8 นาที
อ่ะ
อีก2 นาทีได้เลย
อ๋อรออีก2 นาทีโอ
รออีก 2
โอเค
เคค่ะ
นาที
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
แล้วก็พ่อทอดน้ำมันใส่น้ำมันอย่าคั่วนะใส่น้ำมัน
ครับรู้ครับ
ทอดเอานะเป๊ะ
ถ้าไม่อร่อย ส่งชิงโชคคืนที่เดิม
ได้เลยรับ
พร้อมกับ
ยอมจ่ายเงินคืนด้วย
เท่าตัว
ฮะ
เท่าตัว
เข้าตัวอีก
โอเค ซ้ำนี่ละ
โอเค
ผมจะไปทำงานแล้ว
โอเคเลยค่ะได้
เอาขอบคุณครูเอขอบคุณท่านผู้ช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับ
เอาหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้นะครับคลิปหน้ามาพอกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พยาบาลสายจวด ส่งมาแล้ว